ตอนที่ 80 นาฬิกาสีม่วงแสดงตัว หลัวเฟิงกำลังรอข่าวของ Purple Clock ในเวลาเดียวกันทรูยานส่งจดหมายถึงเขาโดยระบุว่าต้องการพบหลัวเฟิงที่ภูเขายูเซียง ภายในวิลล่าของหลัวเฟิงในภูเขายูเซียงอ พนักงานได้ชงชาร้อนแล้วทรูยานดมกลิ่นก่อนที่จะจิบ ครู หลัวเฟิงเดินเข้ามา คุณต้องการพบฉันใช่ไหม ทรูยานวางถ้วยของเขาลงแล้วยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ลูกศิษย์ชาจากแผ่นดินบ้านเกิดของคุณนี้ไม่เลว เปรียบได้กับเครื่องดื่มจากที่อื่นๆ และยิ่งชิมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งชอบมากขึ้นเท่านั้น ฉันได้เพิ่มชากับคอลเลกชันของฉันด้วยราคาก็สมเหตุสมผลมาก ในเมื่อท่านชอบข้าจะให้ครอบครัวของข้าเตรียมเบียร์ล่าสุด และส่งไปให้ท่านและผู้นำเมือง หลัวเฟิงกล่าว ใบชาเป็นธุรกิจของบริษัทผิงไห่ บริษัทมีรากฐานอยู่ในโลกโดยธรรมชาติแล้วจะปลูกในส่วนต่างๆของจักรวาลศึกษาใบชาใหม่ๆและสร้างรสชาติมากขึ้นในแง่ของปริมาณ โดยธรรมชาติแล้วครอบครัวของเขามีมากที่สุด ฮ่าฮ่าดี ทรูยานหัวเราะ ฉันมาที่นี่วันนี้เพราะฉันได้ยินมาว่าตัวตนหยางของคุณเพิ่งขายสินค้าราคาแพงจำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้และหลังจากตรวจสอบแล้วฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับทวีปหอยานจี้ในสนามรบที่7และข่าวที่คุณได้มาซึ่งสมบัติหอคอยบูชายันก็แพร่กระจายออกไป จริงเหรอ ใช่ หลัวเฟิงพยักหน้า ครูของเขารู้ถึงตัวตนของหยาง ทรูยานตกตะลึงดวงตาของเขาเป็นประกาย มีปัญหาอะไรไหม หลัวเฟิงยิ้ม แต่ฉันรับมือได้ไม่ต้องห่วง ดีแล้วฉันรู้นิสัยเธอดีเพราะนายพูดว่ารับมือได้ฉันก็เลยไม่กังวลอะไรทั้งนั้น ทรูยานพยักหน้าและถามด้วยความสงสัย สมบัติมีค่าเท่าไหร่ ธาตุผสมนับแสนล้าน หลัวเฟิงไม่ได้ซ่อนเลย ทรูยานจ้องมองอย่างตกใจ หลายแสนล้าน คุณพูดเล่นใช่ไหมสำหรับสถานที่อย่างยานจีที่มีสมบัติมูลค่าหลายหมื่นล้านนั้นไม่เลวเลย ทำไมมันถึงได้สูงอย่างนี้ หลัวเฟิงยิ้ม ฮ่าฮ่าผู้โชคดีฉันได้ลูกศิษย์ที่ดีจริงดีจริง ทรูยานหัวเราะเสียงดังและดวงตาของเขาพอใจ ลูกศิษย์ฉันพอใจกับผลงานของคุณมากในทวีปยานจีอย่างไรก็ตามคุณจะภูมิใจไม่ได้เพราะฉันพอใจไม่ได้หมายความว่าครูคนอื่นของคุณ หัวหน้าเมืองจะพึงพอใจมุมมองของเขาสูงกว่าฉันมาก ฉันเข้าใจ หลัวเฟิงพยักหน้า ครูผู้นำเมืองของเขายืนอยู่บนจุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์หลายล้านล้าน และเพื่อให้เขาพอใจไม่ใช่เรื่องง่าย สำหรับผู้นำเมืองส่วนผสมหลายแสนล้านรายการไม่ควรค่าแก่การกล่าวถึงด้วยซ้ำ ในฐานะบุคคลอันดับหนึ่งของบริษัท Virtual Universe ด้วยอำนาจของเขาเขาสามารถตรวจสอบทุกอย่างเกี่ยวกับหลัวเฟิงในสงครามนอกเขตได้อย่างง่ายดาย ถึงกระนั้นเขาไม่เคยชมเชยหลัวเฟิงในการได้มาซึ่งสมบัติ บางทีสำหรับเขาแล้วมันไม่ควรที่จะพูดด้วยซ้ำ ครั้งเดียวที่เขาชมหลัวเฟิงอย่างแท้จริงคือตอนที่เขาสร้างท่าไม่ตายชื่อนโยบายดวงจันทร์เทคนิคสุดยอดของเขา ทำงานหนักตั้งแต่ที่เจ้าเมืองแห่งความวุ่นวายได้พาคุณเข้าไป คุณไม่สามารถผ่อนคลายได้เลยตำแหน่งนี้ในฐานะสาวกเต็มไปด้วยเกียรติและเต็มไปด้วยแรงกดดัน นักรบทั้งหมดย่อมคาดหวังผลงานของคุณให้เหนือกว่านักรบคนอื่นๆ เมื่อนั้นคุณจะคู่ควรกับตำแหน่งนั้นการแสดงที่ยอดเยี่ยมนั้นเป็นสิ่งที่คาดหวัง หากคุณไม่ถึงมาตรฐานนั้นคุณจะถูกเยาะเย้ย ทรูยันกล่าว ครับอาจารย์ หลัวเฟิงพยักหน้า เช่นเดียวกับที่นาฬิกาสีม่วงตกใจกับการแสดงของหลัวเฟิงในหอคอย อย่างไรก็ตามถ้าเขารู้ว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับลูกศิษย์ของผู้นำเมืองที่วุ่นวาย จากนั้นไม่ว่าไพ่ตายที่หลัวเฟิงจะหยิบออกมากี่ใบ เขาก็จะไม่ตกใจเขาจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มีไพ่ตายพิเศษ หนึ่งต้องรู้ว่าการเป็นผู้นำเมืองเป็นอย่างไร หลัวเฟิงคุยกับทรูยานสักครู่ทรูยานภูมิใจในตัวเขาและคาดการณ์ว่าหลัวเฟิงจะกลายเป็นนักเรียนที่พิเศษที่สุดของเขา อย่างไรก็ตามเขายังคงกังวลว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากผู้นำเมืองที่วุ่นวายในยุคแรกเริ่ม ปกติแล้วเขาให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับการเติบโตของเขา เขามักจะมาย้ำประเด็นนี้ ได้ยินคุณพูดแบบนี้นาฬิกาสีม่วงนี้ฟังดูมีอุบายและชั่วร้ายอย่างยิ่ง และเขาได้วางกับดักไว้อย่างแน่นอน ทรูยานพยักหน้า การเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวเขามีแผนอย่างแน่นอนเขาจะไม่ปิดบัง ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน หลัวเฟิงพยักหน้า แต่เขายังไม่แสดงตัว อดทนหน่อยนะ ทรูยันกล่าวว่า คุณต้องมีความอดทนแม้ว่าศัตรูของคุณจะฟังดูแข็งแกร่ง แต่ผมเชื่อว่าคุณสามารถจัดการกับมันได้ มีมากมายในจักรวาลที่สามารถไปถึงระดับขีดจำกัดของจักรพรรดิได้แต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถอยู่ยงคงกระพันในหมู่จักรพรรดิและระดับอัศวิน เทคนิคความเข้าใจกฎเทคนิคการขยายเสียงสมบัติสภาพจิตใจไม่มีสิ่งใดขาดได้ ทรูยานมีประสบการณ์นักรบนับไม่ถ้วนและมีประสบการณ์มากมาย เขามองเห็นได้เพียงแค่ได้ยินเกี่ยวกับเขาไม่ว่าจะเป็นความเจ้าเล่ห์หรือบุคลิกที่เจ้าเล่ห์เขามองผ่านทุกอย่างแต่เขาชัดเจนว่าศิษย์ของเขาหลัวเฟิงจะสามารถจัดการกับมันได้อย่างถูกต้อง หลัวเฟิงอาจดูธรรมดาแต่เขาฉลาดและเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของเขาเอง รู้ว่าเมื่อใดควรอยู่ต่ำและเมื่อใดควรปลดปล่อยกำลังเต็มที่ แม้จะต้องเผชิญกับความตายเขาก็สามารถตัดสินใจอย่างใจเย็นได้ นั่นคือหลัวเฟิง ทรูยานกล่าวว่า อย่าประมาท ข้าได้เตรียมการไว้แล้ว หลัวเฟิงพยักหน้า แน่นอนจักรวาลมีเรื่องลึกลับมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันไม่กล้าประกาศการรับประกันอย่างเด็ดขาด แต่อย่างน้อยฉันก็มีความมั่นใจ 90% 100% ปู่ หลัวเฟิงมีคำขอโทรไปพร้อมกับจดหมายทั้งคู่มาจากหมายเลขเดียวกัน บาบาตะกล่าว หลัวฟิกมือแตะเบาๆกลางอากาศและหน้าจอก็ปรากฏขึ้น เขารับสายก่อนและเปิดจดหมายบนนั้นมีวัวยักษ์ตัวสูงหุ้มเกราะสีดำกล่าวว่าข้าพบจักรพรรดินาฬิกาม่วงนักรบฉีชานแล้ว พิกัดของเขาคือ จดหมายก็มีรายละเอียดเหมือนกัน เขาถูกพบแล้ว หลัวเฟิงลุกขึ้นทันที ดีมากทันทีที่ได้รับการยืนยันฉันจะส่งรางวัลไปให้ หลัวเฟิงได้ตอบกลับ กรุณารีบไปที่สถานที่เมื่อเวลาผ่านไปเขาอาจจะหลุดมือไป กระทิงยักษ์กล่าว สายถูกตัดและทรูยันยิ้มอยู่ข้างๆ นาฬิกาสีม่วงแสดงตัวแล้วเหรอ ใช่ หลัวเฟิงพยักหน้า นี่จะเป็นการต่อสู้เพื่อชีวิตหรือความตาย แม้ว่าคุณจะได้เปรียบก็ตามอย่าประมาท ทรูยานเตือนเขาว่า ไปเถอะฉันจะรอข่าวดีของคุณที่นี่ หลัวเฟิงยิ้มหลังจากนั้นเขาก็หายตัวไปจากจักรวาลเสมือนจริง ทวีปยานจีภายในถ้ำน้ำแข็ง นาฬิกาสีม่วงนั่งไขวอ พบฉัน เขาพูดเบาๆว่า ฉันจะพึ่งพาคุณเพื่อให้หยางเข้ามาอยู่ในกับดักของฉัน คิดว่าตัวเองโชคดี เวงอ นาฬิกาสีม่วงสัมผัสได้ถึงคลื่นอวกาศ เขาเชี่ยวชาญกฎอวกาศและสามารถวับได้ด้วยดังนั้นเขาจึงอ่อนไหวอย่างไม่น่าเชื่อในการสัมผัสได้ถึงคลื่นของอวกาศ ระลอกคลื่นพิเศษ teleport ดวงตาของเขาเป็นประกาย มนุษย์ตกหลุมพรางของฉันแล้ว ห่างจากเขาประมาณ 1,000 กิโลเมตร มนุษย์ที่มีปีกสีเงินและชุดเกราะปรากฏขึ้นพร้อมๆกันด้วยเงาสีดำ จักรพรรดิชาหอวู่ขอบคุณ หลัวเฟิงกล่าว มาหาฉันถ้าคุณต้องการความช่วยเหลืออีกครั้ง เงาหัวเราะก่อนจะหายวับไป ฉันต้องพึ่งพาจักรพรรดิจุดสุดยอดต่อไปเพราะฉันไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ น่าเสียดายที่ความเข้าใจในกฎของฉันอยู่ไกลจากมัน หลัวเฟิงส่ายหัวและสั่ง บาบาต้าคุณพบนาฬิกาสีม่วงหรือไม่ นาฬิกาสีม่วงอยู่ห่างออกไป 3,201 กิโลเมตร ในถ้ำน้ำแข็งนั้นเขานั่งไขว่ห้างอยู่บนก้อนหินและแม้ว่าเครื่องสแกนของเขาจะเปิดใช้งาน แต่ก็ไม่ได้รบกวนสัญญาณใดๆเลยเห็นได้ชัดว่าเขากำลังรอคุณอยู่ บาบาต้าสื่อสาร ฉันรู้ว่าเขามีแผน เราสองคนรู้ดี หลัวเฟิงหัวเราะ เราทั้งคู่ไม่ได้โง่ เนื่องจากทั้งคู่เตรียมพร้อม โดยรู้ว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่ถอยการต่อสู้ครั้งนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าเขามีความมั่นใจมาก แต่ฉันก็มั่นใจเช่นกันเมื่อเขาล้มเขาจะเสียใจกับสิ่งนี้ บาบาต้าเนื่องจากรายงานถูกต้องโปรดส่งรางวัลให้เจ้าหน้าที่ผู้โชคดีคนนั้น หลัวเฟิงกล่าว ได้ บาบาตาเราต้องทักทายนาฬิกาสีม่วง หลัวเฟิงยิ้ม อลีนาโจมตี2 ครั้งตามแผนก่อนหน้านี้ ได้หัวหน้า รังแม่ปรากฏขึ้นข้างเขา ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตรในถ้ำนาฬิกาสีม่วงขมวดคิ้ว ก่อนหน้านี้มีระลอกคลื่นสองคลื่นติดต่อกัน พวกมันทั้งคู่ถูก teleport ปรากฏตัวและจากไป นั่นควรเป็นนักรบที่พาหยางมา แล้วเขาก็จากไปเพียงลำพังในเมื่อหยางอยู่ที่นี่ ทำไมถึงไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเขาไม่กล้าโจมตีฉันเหรอ